ล้างรถไถครับ เอ้ย รถคีบอ้อยครับผม รถคีบอ้อยเอาฉีดน้ำฉีดน้ำฝั่งนี้ เต้ฉีดฝั่งนี้ ไปฉีด โอเค ไปโชว์ช่วยพ่อล้างรถคีบอ้อยนะครับ
พี่เด้อขีดพี่เด้อ
ฉีดข้างบนฉีดข้างบนนู่น
ขีดพี่ขีดพี่
เดินไป เดินไป
ทำไมพอขีดหนีเขาเดียว
เล่นโคลนด้วยครับ เตครับ เล่นโคลนเปื้อนหมดแล้วครับ <laughs> มาช่วยล้างหรือมาช่วยกวนครับ รถไถฟอร์ด มา ทำเป็นรถ คีบอ้อยนะครับ เตโชช่วยล้างครับ โอ้โห ขยันจังเลยครับ เตขยันล้างครับ โอเค เตเก่งมากครับล้างรถ
นี่
โอเค
เอ้ยอาบน้ำแล้ว นี่อยากอาบน้ำไหม
เอาสงกรานต์เนี่ย
พรุ่งนี้
ถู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 
โอ้โห เตขยันเลยครับ ถูครับ ถูล้อด้วย เต โอเค เต เตมาถูข้างหน้า เต เตถูตรงนี้ เต นี่ เต เตครับ นี่ถูตรงนี้นี่ มาถูฝั่งนี้ ถือมา โอเค <laughs> โอเค ว่าง ถู โอเค เตขยันมากเลยครับ เด็กคนนี้ขยันมากเลยครับ ช่วยล้างรถครับผม ถู พี่เตถู
ไปไปลองดูตอนตรงนี้แล้ว
โอเค
ตรงไหน
อะไรตอนนี้
เออลาถูยัง
โอเค เตถูด้วย
นี่พ่อจริงพ่อลาตอนนี้ พ่อลาขา พ่อลาขาให้
<laughs> เปียกหมดแล้ว ถูเสร็จยังเต ถูอีก
ไม่เห็นเลย
ยังไม่เสร็จเลยก็ถูสิ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วเปียบ้ามาเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไหน
อะไรครับ
ล้างมือสิ
เดี๋ยวพอเปียบเปียบมาอย่าถอย อย่าถอยพอเปียบเปียบ
ราคาให้
เอ้ยกลับมาพี่มาพี่
ยังไม่เสร็จครับ เตยังเล่นต่อครับ <laughs> โอเคไปแล้ว
พอแล้ว